ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเบิ่งครับว่า จากขุดหนองน้ำแล้วมา เอาที่เอาต้นไม้มาปลูกอะมาปลูกแล้วมันเกิดได้ส่ำใดครับ อันนี้ต้นบักฮุ่งครับ อันนี้ต้นบักนาว เอ่อ อาจจะ ตอนกิ่งครับมาเขาก็มาบาง เดือนที่แล้วครับ นี่ต้นไผ่ กำลังขึ้นครับนี่ต้นพร้าวครับ นี่ก็บักนาว ได้เมล็ดครับ จาก ทาบกิ่งครับ นี่ต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วยมื้อนี้ก็ ผมก็ขุดปลูกว่าง ช่วงหน้าแล้งครับกำลังขึ้นครับ นี่ครับ ครับกำลังขึ้น กำลังทางขึ้นเลยครับ นี่ต้นงามๆ ครับ กำลังทางขึ้น ข้างฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นมัน ปลูกมันนำครับ ปกคลุมหน้าดิน ต้นกล้วยมันนี้กำลังขึ้นครับ มันก็เป็นแปลงนาครับ นาข้าวครับ ส่วนทางนี้เป็นหนองปลา ครับ สาใหญ่ เบิ่งต้นบักม่วง กำลังทางขึ้นครับ อันนี้คือ รีวิวอัปเดต นะครับ ก่อน หน้านี้ยังบ่ทันมีปลูกหยัง ตอนนี้ก็มีแต่ที่ที่โล่งๆครับ นี่ครับ ครับบรรยากาศยามแลงครับ ชิวๆข้างหนอง ต้องก็ตกปลาครับ บรรยากาศยามแลงบ้านเฮาครับ มายามใดก็เป็นตาอยู่ครับ
ปลามันตอดกับรุดแล้ว มันเลยบ่ได้